มันไม่มีอะไรง่ายอะมันไม่มีเพลงไหนที่ง่ายอะแต่ผมภูมิใจทุกเพลงที่ผมทำมันรู้สึกว่ามันพิเศษทุกๆเพลงอะผมมองว่ามันเป็นลูกผมอะเพราะเราสร้างมันมากับมืออะ สวัสดีครับผมร้อยตรีจุฑาคุณรังสรรค์นะครับชื่อเล่นชื่อแบงค์ครับแล้วก็ตอนนี้ก็เป็นผู้บังคับหมวดดุริยางค์กองบริการศูนย์การทหารปืนใหญ่นะครับอยู่ที่จังหวัดลพบุรีครับผมแล้วก็เป็นโปรดิวเซอร์ค่าย KIT MUSIC ครับ จุดเริ่มต้นของการเข้ามาอยู่ในแวดวงของดนตรีก็แบบว่าเหมือนพอเราเริ่มโตขึ้นกิจกรรมมากขึ้นเราเริ่มเรียน drop ลงอะไรเงี้ยพ่อก็มองว่าไม่น่าจะรอดถ้าเรายังเรียนสายวิชาการเงี้ยพ่อก็ให้มาสอบที่โรงเรียนดุริยางค์ทหารบกตอนนั้นน่ะ
โอ
คือ้พ่อไม่ให้มาสอบที่โรงเรียนดุริยางค์ทหารบกพอมาสอบที่โรงเรียนทหารบกปุ๊บก็ติดเลยติดปีนั้นเลย
ค่ะ อาโอ้
ปีนั้นเลยประมาณสักปี41ครับปี41เราเรียนแล้วเฮ้ยมันใช่ว่ะทางนี้มันรู้สึกแบบเฮ้ยทำไมมันเข้าใจง่ายจังเลยอะ มันก็ต้องดูภาพรวมอะเป็นโปรดิวเซอร์คุณต้องดูภาพรวมทั้งหมดแนวทางของทิศทางของอัลบั้มเป็นยังไง sound ที่จะออกมาทั้งหมดของอัลบั้มเป็นยังไงคือมันต้องดูทั้งหมดอะโปรดิวเซอร์อะเหมือนโปรดิวเซอร์รายการเงี้ยเขาก็ต้องดูภาพรวมถูกไหมครับอารมณ์เดียวกัน
อืม
ใครจะบอกว่าแต่งเพลงง่ายนี่ไม่มีนะมันไม่มีอะไรง่ายอะมันไม่มีเพลงไหนที่ง่ายอะแต่ผมภูมิใจทุกเพลงที่ผมทำไม่ว่าจะเพลงสั้น1นาทีหรือเพลง6นาทีหรือเพลงที่เป็นออร์เคสตราหรือเป็นจะเพลงประกอบละครเวทีอะไรเงี้ยคือผมก็จะมีความภาคภูมิใจแล้วบางทีเราก็มานั่งอย่างเงี้ยเรามานั่งฟังนั่งอย่างเงี้ย
อา
มันรู้สึกว่ามันพิเศษทุกๆเพลงอะผมมองว่ามันเป็นลูกผมอะเพราะเราสร้างมันมากับมืออะเวลาคุณทำงานชิ้นหนึ่งที่มันแบบว่าเป็นศิลปะสมมุตินะหรือเขียนอะไรสักอย่างที่มันแบบว่า
ค่ะ
work มากๆเลยแล้วคนไปอ่านเยอะหรือว่าชื่นชอบมันอะแล้วสักพักหนึ่งมันก็จะจางหายไปแต่วันหนึ่งเมื่อคุณ ขุดกลับมาคุณจะรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมฉันคิดถึงมันจังเลยอะแล้วอารมณ์ตอนนั้นน่ะมันพุ่งกลับมาเลยทันทีตอนที่เราเขียน
ค่ะ
มันอะใช่มันเหมือน <tsk> เป็น memory อะ memory อะ memory ชิ้นหนึ่งอะ มันพลาดอยู่แล้วครับแต่ทำยังไงให้มันพลาดน้อยที่สุดแค่นั้นเองยิ่งคนทำงานยิ่งเจอข้อผิดพลาดยิ่งมีประสบการณ์เนี่ยสำคัญมันจะทำให้เรามีประสบการณ์มากขึ้นคือผมมองว่าข้อผิดพลาดมันเป็นครูผมผมจะไม่มานั่งว่าวันนี้แม่งกลับมานั่งนอยเงี้ย <tsk> พลาดอะเซ็งเลยว่ะอะไรเงี้ยไม่นะผมไม่อะ การเป็นนักดนตรีอะหรือว่าการเป็นนักแต่งเพลงอะมันล้มได้มันล้มลุกคลุกคลานอยู่แล้วแหละแต่คือว่ามันมีอย่างที่บอกคือเขียนมา100เพลงอาจจะเพราะสักเพลงหนึ่งอะไรเงี้ยหรือว่าทำเพลง100เพลงอาจจะดีสัก2เพลงอะไรเงี้ยแต่ก็ไม่ต้องไปยอมแพ้ครับแล้วก็ไม่ต้องไปท้อด้วยเพราะว่าท้อมีไว้ให้ลิงถือผมไม่เคยท้ออยู่แล้ว คือเราทำไปเลยครับอันไหนที่เราไม่สามารถทำได้จริงๆเราก็ไม่ต้องทำแค่นั้นเองอย่าไปแบบต้องทำให้ได้ต้องทำให้ได้คือถ้ามันทำไม่ได้ก็คือทำไม่ได้แค่นั้นเองครับถ้าเราอยากทำอะไรให้ทำเลยครับอย่างที่บอกให้ทำไปเลยครับอย่ารอทำเลยเริ่มตั้งแต่วันนี้สมมุติอยากจะเขียนเพลงก็เขียนแต่วันนี้เลยครับวันหนึ่งเดี๋ยวมันก็เพราะหรือไม่บางคนมีพรสวรรค์เพลงนั้นเพราะเลยอย่างเงี้ยก็มีนะหลายคนหลายคนหลายคนใช่
ไม่มีอะไรที่เราทำไม่ได้ถ้าเรา Crazy พอค่ะ รายการ Click on Crazy รายการที่จะระเบิดการเรียนรู้คิดนอกกรอบพัฒนาอย่างสร้างสรรค์และทันสมัย สามารถติดตามชมรายการของพวกเราได้ทาง Facebook Fanpage และ YouTube Channel TheStudyTimes อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งกริ๊งๆ เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะ